ค่ะยังอยู่กับเกาะกระแสโลกนะคะในช่วงสุดท้ายค่ะสีสันช่วงนี้ค่ะเริ่มกันด้วยเรื่องของผลงานศิลปะดีกว่าพาไปที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะจะพาไปชมผลงานศิลปะเป็นงานแกะสลักนะคะรูปใบหน้าของพระพุทธเจ้าบนขนมขบเคี้ยวซึ่งนี่ค่ะเป็นไอเดียของศิลปินหนุ่มชาวญี่ปุ่นอยู่หนึ่งคนค่ะ
ครับ อืมครับ ครับศิลปินคนนี้นะครับเขามีแนวคิดว่าถ้าทำขนมแล้วก็เป็นรูปของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยสามารถเข้าถึงกับ
อืม อืม
ศาสนาพุทธได้ง่ายขึ้นนะครับรวมถึงคนทั่วไปด้วยเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะได้นึกถึงศาสนาแล้วก็หลักธรรมคำสอนไม่เว้นแม้แต่เวลารับประทานนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ที่เห็นอยู่นี้ค่ะคือผลงานแกะสลักรูปพระพุทธเจ้าบนขนมข้าวโพดอบกรอบค่ะของโคชิคาวาชิเป็นศิลปินชาวญี่ปุ่นที่เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากการเสียชีวิตของคุณปู่เมื่อห้าปีที่ผ่านมาเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยคือทำให้เขาหันมาศึกษาทางธรรมมากมากขึ้นแล้วก็พบว่าทุกคนเนี่ยควรนึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่เว้นแม้แต่เวลารับประทานอาหารค่ะ
อืมครับ ครับคุณคาวาชิก็เลยเริ่มสร้างผลงานเนี้ยเรื่อยมาโดยใช้เครื่องเจาะขนาดเล็กนะครับคล้ายกับเครื่องมือของหมอฟันในการแกะสลักแต่ละชิ้นเนี่ยใช้เวลาไม่แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นนะครับแต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องอาศัยความชำนาญแบบเป็นพิเศษครับ
ค่ะก็จากภาพที่เห็นนะคะคือก่อนที่จะเริ่มแกะสลักเนี่ยคุณคาวาชิเขาจะต้องทำจิตใจให้สงบก่อนแล้วก็มีการไหว้หนึ่งครั้งด้วยจากนั้นเมื่อแกะสลักเสร็จสมบูรณ์เขาก็จะไหว้อีกหนึ่งครั้งค่ะแล้วบางทีเนี่ยก็ทานขนมชิ้นนั้นเข้าไปเลยคือเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าการทานขนมเหล่านี้หลังจากที่แกะสลักเรียบร้อยจะทำให้เขารู้สึกสงบแล้วก็เป็นสุขอย่างยิ่งการกระทำแบบนี้สำหรับเขาค่ะเปรียบเสมือนการทำสมาธิรูปแบบหนึ่งค่ะ
อืมครับ อืมครับ ครับคุณคาวาชิยังบอกด้วยนะครับว่าที่เขาแกะสลักบนขนมก็เพราะขนมขบเคี้ยวเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ทุกคนไม่ว่าอายุเท่าไหร่ดีกว่าการแกะสลักบนไม้ซึ่งในยุคนี้อาจจะไม่มีใครสนใจแล้วทั้งนี้ใครที่สนใจนะครับสามารถว่าจ้างให้เขาแกะสลักขนมแบบนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะส่วนผลงานชิ้นใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เห็นตั้งโชว์อยู่ในกล่องกระจกเป็นการเรียงต่อกันค่ะของขนมแกะสลักหนึ่งร้อยแปดชิ้นซึ่งคุณคาวาชิเนี่ยเขาตั้งราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะและเจ้าตัวเชื่อด้วยค่ะว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องมีคนมาขอซื้อแน่นอนค่ะ
อืมครับ อืมครับผมก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะบาปหรือเปล่านะทานพระพุทธเจ้านี่ล้อเล่นนะครับ
อืม ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะก็คือความจริงชื่นชอบในแนวคิดเขานะเพราะว่าอยากจะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้าถึงเรื่องของหลักธรรมแล้วก็คติธรรมทุกเวลาค่ะ
อืมครับ อืมครับ ใช่ครับเอาละครับเราไปกันที่เรื่องต่อไปเลยนะครับไปกันที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยนะครับร้านค้าร้านอาหารชื่อดังนะครับที่ได้รับรางวัลระดับโลกเลยคือรางวัลมิชลินสตาร์นั่นเองต่างก็เข้าร่วมในเทศกาลส่งเสริมการ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม
รับประทานอาหารชั้นเลิศกันนะครับ
ค่ะก็ในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะจะมีการออกโปรโมชั่นต่างๆมากมายเลยมาล่อตาล่อใจให้ลูกค้าเนี่ยหันมาทานอาหารดีๆกันบ้างก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแต่เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมกันค่ะ
อืม ครับ ครับตลอดทั้งสัปดาห์นี้ชาวฝรั่งเศสคงจะออกมารับประทานอาหารนอกบ้านกันอย่างคึกคักเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเทศกาลอาหารตูโอเครสโตครองนะครับอ่านยากมากหรือว่าเทศกาลกระตุ้นให้ผู้คนเนี่ยเข้าร้านอาหารมากขึ้นนั่นเองซึ่งเทศกาลนี้ได้รับความร่วมมือจากร้านอาหารชื่อดังที่เคยได้รับรางวัลมาแล้วกว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน ร้านครับ
ค่ะสำหรับเทศกาลนี้เนี่ยจัดขึ้นมาเป็นปีที่ สี่ แล้ว โดยมีจุดประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้คนเนี่ยได้ทานอาหารคุณภาพเยี่ยมในราคาที่ย่อมเยาค่ะ เพราะว่าปกติแล้วอาหารหนึ่งคอร์สตามร้านอาหารหรูเนี่ยถือว่ามีราคาสูงพอสมควรเลย แต่ในเทศกาลนี้มีโปรโมชั่นลดราคาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับหนึ่งในเชฟฝีมือระดับมิชลินสตาร์ที่เข้าร่วมเทศกาลก็คือคุณอแลงดูกัสเชฟคนนี้นะครับสร้างสีสันด้วยการเชิญชวนลูกค้าวัยเยาว์อายุตั้งแต่ แปด ปีไปจนถึง สิบ ปีนะครับจำนวน ห้า คนให้เข้ามาทานอาหารในร้านพร้อมกับสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆเพื่อเด็กๆโดยเฉพาะครับ
ค่ะที่เชิญเด็กมาแบบนี้ค่ะ เพราะว่าดูกัสเนี่ยเขาเชื่อว่าการโปรโมทแบบนี้จะเป็นการกระตุ้นให้ผู้ปกครอง พาลูกๆมาทานอาหารในร้านชื่อดังมากขึ้น โดยที่เขาเผยว่าราคาจานหนึ่งเนี่ยเขาลดเหลือแค่ประมาณ สามร้อย บาทเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ทุกคนรับไหวแน่นอน
ครับ
และเด็กเหล่านี้เองค่ะ ก็คือลูกค้าของเขาในอนาคต หากเกิดความประทับใจแล้ว พวกเขาจะต้องแวะเวียนกลับมาใหม่แน่นอนค่ะ
ขณะที่ผู้จัดการนะครับบอกว่าผู้จัดงานนะครับบอกว่าเทศกาลนี้ไม่ได้จัดขึ้นเพื่อเอากำไรแต่อย่างเดียวแต่เพื่อประโยชน์ของชาวฝรั่งเศสเองเพราะว่าอาหารตามร้านชื่อดังเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นอาหารคุณภาพสูงแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารนะครับจึงอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รับประทานบ่อยๆขึ้นเพื่อที่จะได้มีสุขภาพที่ดีครับ
ค่ะ ก็หลายคนเห็นหน้าตาอาหารนะคะ
อืม
เราอยากไปร่วมเทศกาลนี้
ครับ
เขาจัดถึงวันอาทิตย์นี้เองค่ะ คือปกติเนี่ยฝรั่งเศสก็น่าเที่ยวอยู่แล้ว
อืมครับ
มีเทศกาลแบบนี้ยิ่งดึงดูดเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
ใช่ แน่นอนครับฝรั่งเศสหรือว่ากรุงปารีสนะครับโดยเฉพาะเลยได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่โรแมนติกที่สุดในโลกตอนนี้จะกลายเป็นเมืองที่มีอาหารอร่อยที่สุดในโลกไปด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของเกาะกระแสโลกในวันนี้นะครับปิดท้ายเราจะไปดูเจ้าแมวเหมียวการ์ตูนที่ได้ชื่อว่าอาจจะดังที่สุดในโลกนั่นเองนะครับนั่นก็คือเจ้าคิตตี้แคทเออเรียกชื่อถูกหรือเปล่าเจ้าคิตตี้แล้วกันนะครับเจ้าแมวคิตตี้นั่นเองตอนนี้สายการบิน
อืม ค่ะ อืม คิตตี้ค่ะ
อี วี เอ Air นะครับของไต้หวันนำเอาเจ้าคิตตี้เนี่ยไปแปะเป็นการ์ตูนอยู่ข้างตัวเครื่องบินนะครับเรียกว่าเรียกลูกค้าได้เยอะเลยไม่ใช่เฉพาะนอกลำตัวนะครับภายในเนี่ยเริ่มตั้งแต่
อือหือ ค่ะ อือหือ
เอาตั้งแต่ตั๋วเลยดีกว่าหรือว่า boarding pass เนี่ยก็จะมีเจ้าคิตตี้นี่ติดอยู่เบาะที่นั่งเอ่ยนะครับเครื่องใช้
ค่ะ อือหือ
จานช้อนส้อมเนี่ยก็จะมีเจ้าคิตตี้เนี่ยติดอยู่
ค่ะ
เรียกว่าสาวกคิตตี้คงร้องกรี๊ดกันบ้างแหละครับ ถ้าได้ขึ้นเครื่องนี้นะครับ
แหม ดิฉันก็อยากไปลองขึ้นเครื่องนี้แล้วละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปชมภาพพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับผู้ชมนะคะ
ครับ
ติดตามรายการเกาะกระแสโลกได้ทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีรีรันช่วงกลางคืนค่ะ ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีรวมถึงรับชมย้อนหลังได้ค่ะ ผ่านเว็บไซต์ ยูทูบ ดอท คอม เสิร์ชคำว่าเกาะกระแสโลก Media News Channel แล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกับรายการของเราเข้ามาได้เลยค่ะ ผ่านแฟนเพจ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันชื่นจิตคุณอิทธิเดชและทีมงานทุกคนขอบพระคุณในการติดตาม พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ